สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนเนี่ยมาลองคิดกันดูนะครับว่าถ้าตัวละครอย่างเจ้าเกริวกันซุปร่างสองเนี่ยเข้าสู่ตัวเกมนะครับมันจะมีการปรับเปลี่ยน meta อย่างไรบ้างนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยตัวละครอย่างเจ้าเกริวกันซุปเนี่ยมีโมเดลออกมาแล้วนะครับจะเป็นโมเดลที่แบบเป็นร่างยกหินนะครับนี่นะฮะจะเป็นโมเดลของเจ้าเกริวกันซุปมันเองนะครับก็ว่าง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นเจ้าปลาหมึกอวกาศนั่นเองเนี่ย <laughs> คือตัวละครก็ค่อนข้างจะเท่นะครับคือเป็นตัวละครที่แปลกๆดีนะผมชอบนะแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ core ใหม่ด้วยนะครับในระดับของ เอส อาร์ บวกครับซึ่งผมเนี่ยรีวิว skill ของมันไปรอบหนึ่งแล้วนะนี่ครับแล้วก็เราจะรอมันเข้ามาก่อนนะครับเราค่อยมารีวิวตัวเต็มของมันนะครับว่า skill ของมันเนี่ยมีเอฟเฟกต์ประมาณไหนแล้วก็สามารถจัดไปอยู่ในทีมอะไรได้บ้างนะซึ่งต้องขออธิบายตรง core ของมันเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับซึ่งผมเนี่ยรีวิวรอบที่แล้วไปเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับซึ่ง core ของเจ้ากินริวกันซุปในระดับสูงเนี่ยมันใช้สายต่อสู้สองสายไอ้สองตัวนะครับแล้วก็สายพลังสองตัวนั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าสายพลังอาจจะต้องตก meta ไปหนึ่งตัวนะก็คือต้องเลือกเอาละครับระหว่างโบลอสกับเจ้า คิงนะครับเนื่องจากตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กผมมองว่ามันยังเก่งอยู่นะครับแล้วก็ตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ยมันก็เก่งอยู่นะครับถึงว่ามันจะไม่จำเป็นจะต้องใช้สายของกระบองเหล็กแต่ว่ามันเก่งนะครับโอเคแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคมาต่อครับเนื่องจากไมค์ติดปากนะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึง core ของเจ้าเกริวกันซุปก่อนแล้วกันนะครับใน core ระดับสูงของมันนะก็คือ core ระดับสูงของมันนะครับมันจะเป็นการเพิ่มไม่ย่อท้อขั้นพิเศษให้กับเพื่อนของมันครับแต่ว่าครับในการเพิ่มไม่ย่อท้อขั้นพิเศษให้กับเพื่อนของมันเนี่ยคือมันจะไม่ได้เพิ่มแบบเอ้ยเพิ่มแล้วนะแล้วก็จะเด้งเลือดนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะเพื่อนๆนะคือมันจะเพิ่มนะครับแล้วก็เพื่อนของมันเนี่ยจะไม่โดน damage เลยนะคือเลือดมันจะเหลือศูนย์นะครับแต่ว่ามันจะไม่โดน damage กันเลยนะครับแล้วก็พอไปโดนตัวที่สองนะครับก็จะเหลือศูนย์อีกหนึ่งตัวนะครับพอไปโดนตัวที่สามเนี่ยจะเหลือศูนย์อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ถ้าไปโดนตัวที่สี่เนี่ยจะเหลือศูนย์อีกหนึ่งตัวเท่ากับว่ามันจะเหลือศูนย์สี่ตัวก่อนนะครับมันถึงจะระเบิดพลังแล้วก็ขึ้นมาเป็นเลือดหนึ่งร้อยนั่นเองนะฮะซึ่งก็ว่าง่ายๆเนี่ยจะเป็น core อมตะนั่นเองนะครับคือเป็น core ที่แบบโหดยิ่งกว่าปู่บอมอีกนะคือบอกเลยว่าถ้า core ของเจ้าเกริวกันซุปเข้าเนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยคือต้องมีการปรับเปลี่ยน meta แบบ เอ้ยต้องเล่นแบบสาย damage หมู่แล้วนะครับเนื่องจากเป็นการติดไม่ย่อท้อแบบโหดมากนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นการติดไม่ย่อท้อแล้วก็โอเคติดไม่ย่อท้อใช่ไหมก็เด้งได้ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยแต่ว่าไม่ใช่นะครับพอลองอ่านดีๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นการติดไม่ย่อท้อทีละตัวทีละตัวไปนะครับถ้าไม่ครบสี่ตัวเนี่ยมันจะไม่เพิ่มพลังชีวิตขึ้นมาหนึ่งร้อยครับเท่ากับว่าเวลาเราตายสักตัวหนึ่งสมมตินะครับตัวละครอย่างคิงเนี่ยแตกนะครับแต่ว่าเลือดมันยังเหลือเหลือศูนย์นะครับเลือดคิงมันจะเหลือศูนย์นะครับแล้วมันติดไม่ย่อท้อของเจ้าคอของเกริวกันซุปเนี่ยคือมันก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับมันไม่ยอมตายนะซึ่งถ้าพอครบสี่ตัวนะอะอย่างมุดสมมุตินะครับตัวละครอย่างโบรอสกระบองเหล็กคิงแล้วก็จักรพรรดิเด็กนะครับเลือดเหลือศูนย์ครบสี่ตัวแล้วเนี่ยแล้วมันก็จะกลายเป็นเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะก็จะขึ้นเลือดขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นคอที่โหดกว่าปู่บอมแบบ โคตรๆนะครับซึ่งลองอ่านดีๆแล้วเนี่ยคือแบบมันโหดเกินไปนะฮะซึ่งปู่บอมเป็นคอโล่ก็จริงนะครับแต่ว่ามีตัวละครที่สามารถทำลายโล่ได้เว้ยแต่ว่าคอของเจ้าเกริวกันซุปเนี่ยคือต้องเป็นตัวละครที่ ปิดฉากทั้งหมดได้ครับซึ่งตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ย น่าจะติด meta แบบยังอยู่นะครับเนื่องจากเป็นตัวละครที่สามารถ โอเคนะครับ ulti ไปรอบหนึ่งนะครับโดนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ulti รอบที่สองเนี่ยจะโดนอีกสามตัวนะครับเนื่องจากเป็น passive พิเศษสองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอุปกรณ์เฉพาะเนี่ยจะมีการเพิ่มดูดลงดูดเลือดอะไรให้มันด้วยนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยซึ่งผมว่าเป็นตัวละครที่โอเคแหละติด meta แน่นอนครับตัวละครอย่างกระบองเหล็กเพราะว่าเพิ่งมานะฮะส่วนตัวละครที่น่าจะ ต้องตก meta เนี่ยผมสงสัยเป็นตัวละครอย่างโบรอสกับคิงเว้ยเนื่องจากตัวละครอย่างเจ้าเกริวกันซุปเนี่ยก็เป็นสายพลังครับแล้วก็เลยมีความสงสัยว่าเฮ้ยทำไมล่ะทำไมลูกน้องของเจ้าโบรอสเนี่ยโบรอสมันเป็นหัวหน้านะเว้ยแต่ทำไมลูกน้องของมันเนี่ยต้องมาขัดขากับโบรอสด้วยวะซึ่งตัวละครอย่างคิงครับ ตัวละครอย่างคิงอาจจะต้องหายไปนะเนื่องจาก ไม่รู้ดิส่วนตัวนะครับทำไมต้องเอา เกริวกันซุปเนี่ยมาขัดขาโบรอสด้วยเพราะโบรอสเนี่ยมันเป็นหัวหน้านะ เออแต่ว่าเกริวกันซุปเนี่ยมาขัดขาโบรอสนะครับก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคิงมันจะตก meta ไวไปซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะจัดทีมกันอย่างไรนะครับต้องรอดูใน meta ของวันที่หนึ่งเว้ยเพราะผมก็ไม่สามารถอธิบายได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์นะแต่ว่าถ้าผมนะถ้าตัวส่วนตัวของผมนะผมเทใจให้กับตัวละครอย่างคิงตก meta มากกว่า นะครับถามว่าทำไมนะเนื่องจากตัวละครอย่างคิงอ่ะโอเคมันมีการตัดลูกไฟนะครับมันมีการ buff ความเร็ว เออมันมีการ buff ความเร็วนี่หว่าโบรอสต้องตกแหละนะครับโบรอสต้องตกแหละเพราะว่าคิงมันตัดลูกไฟได้แล้วก็ buff ความเร็วได้นะครับ คิงมันจำเป็นกว่านะครับในเรื่องของการฮิวเลือดต่างๆด้วยนะฮะคิงมันก็จำเป็นกว่าจริงๆแหละถ้าโบรอสตกเนี่ย มันก็ต้องเป็นเพราะเจ้าเกริวกันซุปนะครับไอ้ลูกน้องทรยศ <laughs> โอเคนี่เนี่ยจบไปเรื่องนึงครับก็คือสายพลังเนี่ยมันเกินมาหรือว่าจะใช้แต่แบบนี้วะเกริวกันซุปโบรอส ปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไม่ได้ท่านผู้ชมมันต้องมีตัวละครตก meta ตัวหนึ่งครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า core ของเจ้าเกริวกันซุปเนี่ยมันต้องใช้สายต่อสู้สองตัวครับแล้วตอนนี้เนี่ยในระดับของ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันมีสายต่อสู้คือสองตัวก็จริงแหละนะครับเจ้าบาคุซันกับเจ้าด้วงแต่ว่าบาคุซันเนี่ยเขาไม่นิยมนะครับเนื่องจากมันเทียบเอฟเฟกต์แล้วเนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนั่นเองนะฮะแล้วก็มันไม่สมควรปั้นนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยปั้นได้นะมันก็เก่งนั่นแหละ นะครับซึ่งเพื่อนๆลองคิดดูนะครับคือตัวละครอย่างเจ้าเกริวกันซุปหนึ่งตัวนะโบรอสกระบองเหล็ก คิงสี่ตัวละ ก็คือจะเอาจักรพรรดิเด็กมาก็ไม่ได้แล้วดิเพราะว่ามันไม่ครบสายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องมีตัวละครในบรรดาของด้วงนะครับด้วงจักรพรรดิเด็กโบรอสกระบองเหล็กแล้วก็คิงเนี่ยต้องออกหนึ่งตัวแบบแน่นอนนะครับส่วนส่วนปู่บอมนะส่วนส่วนปู่บอม meta ปัจจุบันตอนนี้นะครับไม่ต้องไปนับเลยฮะตก meta แน่นอนครับตกตกอันนี้ตกแล้วอันนี้ตกแล้วเคลียร์ทิ้งเลยนะครับส่วนพวกด้วงนะครับจักรพรรดิเด็กโบรอสกระบองเหล็กคิงเนี่ยต้องมาเลือกครับว่าตัวละครอะไรสมควรออก เพราะว่าเราต้องไปเอาสายต่อสู้มาหนึ่งตัว เพื่อนๆลองคิดดูว่าเอาตัวอะไรออกดี ซึ่งเท่าที่ดูอ่ะนะครับตัวละครที่มีประโยชน์อ่ะโบรอสมันมีประโยชน์อยู่แล้วนะครับส่วนจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะครับในการป้องกัน force shield อะไรแบบนี้ป้องกันบทขยี้อ่ะเนี่ยมันก็มีประโยชน์ ส่วนกระบองเหล็กไอ้ตัวนี้ขาดไปได้เลยตัว damage หลักเลยด้วงนี้ก็ไม่ได้เลยนะครับตัวยืนตัวยืนโหดเลยนะครับพอ combo กับคอของเจ้ากิริวซุปเนี่ยคือโหดจัดนะฮะยืนก็คือเหมือนมีสามชีวิตอะนะครับส่วนคิงนี่ก็ไม่ไม่ไม่น่าจะได้นะหรือว่าได้ปะ ถึงให้เขาเปิดก่อนแต่ว่าเรามีคอของเจ้านี้ก็ได้อะมันเลือกยากนะครับคือบอกเลยว่า meta เนี่ยปวดหัวแน่นอนครับเอาโบลอสหรือคิงออกก็ไม่รู้นะฮะแล้วตัวละครที่ต้องเพิ่มเข้ามาครับจะเป็นสายต่อสู้ใช่ไหมว่าตอนนี้เนี่ยมีแค่ตัวละครอย่างด้วงตัวเดียวเท่านั้นนะฮะเราไปดูสายต่อสู้กันดีกว่าท่านผู้ชม ตัวละครสายต่อสู้นะที่มีโอกาสเข้านะผมมองไปทางด้านของตัวละครอย่างเจ้าโกเคสึว่ะ โกเคสึถามว่าทำไมพี่ถึงคิดว่าโกเคสึใช่ไหมนะครับผมมองเห็นผลของ passive มันครับก็คือการฟื้นฟูนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละไอ้ที่ผมมองเห็นว่าเอ้ยอาจจะเป็นตัวละครที่ควรเข้าได้นะแล้วก็มีสายต่อสู้อะไรที่แบบเจ๋งๆป่ะ ตัวละครสายต่อสู้ที่แบบเจ๋งๆเลยเนี่ยมันจะมีไหม ก็น่าจะเป็นซุยริวหรือเปล่าเฮ้ยซุยริวอาจจะกลับมานะ จะว่าไปแล้วก็ซุยริวนะ น่าจะเป็นซุยริวหรือเปล่าเพราะเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับที่เอ้ยสายต่อสู้เนี่ยควรจะมี damage อีกตัวหนึ่งนะคือซุยริวเนี่ยเตะสามนะครับ สามตัวหลังเนี่ยอาจจะติดไม่เยอะท้อไปเลยก็ได้นะเพราะว่ามันเตะแรงมากนะครับซุยริวเนี่ยก็คือ จีนอสก็ไม่ได้นะฮะจีนอสไม่ใช่นะครับ จีนอสไม่ได้ตัวอะไรได้วะเนี่ยทีเนี้ยเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยผมเทใจให้กับตัวละครอย่างซุยริวนะครับแล้วก็ไปรอตัวละครเดือนหน้าในเดือนธันวานะครับจะเป็นตัวละครอย่างราชาทะเลลึกร่างสองหรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ยราชาทะเลลึกเนี่ยเป็นสายต่อสู้นะครับ แล้วก็ราชาใต้ดินล่ะไม่น่าจะใช่ครับน่าจะเป็นราชาทะเลลึกก่อนนะฮะ พุลิเหรอ ในวันที่หนึ่งอาจจะเป็นพุลิหรือเปล่าวะพุลิร่างสองหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสองตัวนี้อาจจะมีร่างสองเข้ามานะครับต้องไปรอดูกันอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยจะเป็นตัวละครตัวอะไรครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเทใจให้กับเจ้าซุยริวก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากซุยริวเนี่ยเป็นสายต่อสู้ในตอนนี้ที่ผมมองว่ามันเก่งอยู่ตัวเดียวนะครับกับตัวละครอย่างเจ้าโกกิสึนะครับซึ่งหลายๆคนเขาปั้นกันไว้อยู่แล้วนะครับเขาอาจจะนำมาใช้นะเนื่องจากมันอยู่ในฝั่งของปีศาจด้วยนะครับแล้วเขาหลายๆคนเนี่ยก็ยังปั้นเจ้าโกกิสึไว้อยู่นั่นเองเนี่ยโอเคประมาณนี้นะกันนะเพื่อนๆนะก็คลิปนี้เนี่ยก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็มีความคิดเห็นอะไรเนี่ยสามารถเม้นไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะจ๊ะโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม